งานประกวดที่ชลบุรีนะครับ คณะศิษยานุศิษย์นะครับหลวงปู่ก็มา ส่งพระกันนะล้นหลามนะครับ ปิดรับพระประมาณบ่ายสามนะครับเดี๋ยวไปรอ คณะกรรมการตัดสินนะครับ
เมื่อวานนอนด้วยกันก่อนนอนหัวตะจุกเลย
เดินมาจากไหนครับเจ๊ เดินทางมาจากไหนครับ
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการโอ้โห ลูกศิษย์มาวันนี้กันล้นหลาม นะครับคณะกรรมการนะครับคุณอู๋นะครับคุณตั้มนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับยอดนิยมนะครับนะ
ทีหลังได้ทำเป็น
นะคะพี่อู๋วันนี้
อ่าอันนี้เขียนนี่ก็
เขียนว่า
โต๊ะ
วิธีการส่งพระนะครับซื้อคูปองนะครับ ตรงเคาน์เตอร์นะครับจุดจำหน่ายบัตรนะครับ สามร้อยบาทนะครับเสร็จแล้วนะครับจะได้รับกล่องแบบนี้นะครับ
เมื่อคืนโตเจอ
กล่อง กล่องแบบนี้นะครับ
เมื่อคืนเจอตอง
แล้วก็เขียนนะครับตามรายการนะครับ
เขียนสวยหน่อย ไม่ได้ทำไปได้ถูก